ฝันเห็นกุ้ง ระวังจะเกิดเหตุร้ายหรืออุบัติภัยขึ้นในบ้าน หวังมีลูกก็จะได้มีลูก หวังคลอดธุรกิจใหม่ก็จะได้ทำดังใจคิด ช่วงนี้จะทำอะไรก็ต้องเหนื่อยหน่อย จึงจะสำเร็จได้อย่างไม่มีปัญหา ความรัก คนโสดจะได้พบรักกับคนที่อยู่ทางไกล หรือพบรักในต่างแดน คุณจะได้รับการแนะนำให้รู้จักกับคนนิสัยดี จิตใจดี ชอบทำบุญ ชอบช่วยเหลือผู้อื่น ถ้าไม่ระวังตัวระวังใจของคุณเองให้ดีๆ จิตใจของคุณเองนั่นแหละที่จะทำให้คุณคิดเลยเถิดไปไกล ดวงการเงินการงาน ต้องใช้ความหนักแน่นและพิจารณาปัญหาอย่างรอบคอบ ในการคิดการวางแผนงาน จะมีคนมาท้าทามให้คุณไปทำงานด้วย แต่ช่วงนี้ดวงขึ้นยังไม่เหมาะกับการโยกย้ายงาน รอประมาณช่วงสิ้นปีก่อนจะดีกว่า เงินทองที่มีอยู่ให้ระวังเรื่องการจับจ่ายใช้สอยเสียบ้าง อย่าใช้จ่ายเกินตัว ลืมตัว เพราะผลที่ได้รับคือการมีหนี้สิน เลขนำโชค สอง สาม ห้า หนึ่ง สอง แปด หก แปด หก ศูนย์ สี่ หนึ่ง เจ็ด
ฝากกดติดตามช่อง Dream Lucky Number ด้วยนะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ